แต่ก่อนตายเราต้องช่วยพี่น้องลำพูน ท
กู้ชื่อเสียง
วงคืนมา
ก่อนหน้านั้นเขาคือเบอร์หนึ่งของประเทศไทย สวัสดีครับผมณัฐวัฒน์แสนศิละ
ผมนรวีศรีเพ็ญครับ
ท่านผู้ชมครับ ลำไยแห่ง อำเภอบ้านโฮ่งหรืออำเภอละแวกแถวนี้เนี่ยฮะของจังหวัดลำพูนนั้นนะฮะเป็นลำไยที่เรียกได้ว่าสร้างชื่อเสียงให้เกิดขึ้นกับประเทศไทยมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับแต่ในภาวะปัจจุบันนี้นะครับกลุ่มพี่น้องชาวไร่ชาวสวนนั้นได้มีการ บำรุงดูแลนะครับอย่างไร้ทิศทางจึงทำให้คุณภาพของลำไยจังหวัดลำพูนนั้นด้อยลงไปนะครับวันนี้นะครับที่เรากำลังถ่ายทำอยู่ที่นี่ก็คือที่อำเภอบ้านโฮ่งเนี่ยครับ เราได้ให้ ขั้นตอนในการบำรุงลำไยที่นี่มาเป็นปีที่เท่าไหร่อาจารย์
ปีที่3แล้วครับ
ปีที่3แล้วนะครับ ปีที่3เนี่ย ก็ภาพอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับทางด้านหลังนี้ทั้งหมดเลยแต่เรายังไม่พอใจนะครับเพราะว่าขั้นตอนยังไปไม่ถึงที่สุดนะครับแต่อย่างน้อยๆก็ได้เห็น เคล้าร่างนะครับแห่งความสมบูรณ์กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งก่อนหน้านั้นโทรมมากนะอาจารย์นะ
โทรมมากครับ
โทรมมากนะครับ ส่วนท่านผู้ชมที่กำลังรอรับชมอยู่นี้นะครับอยากจะทราบว่ามีขั้นตอนอะไรหรือนะครับที่ถึงจะได้ขนาดนี้วันนี้เราไม่มีหวงเราไม่มีกักเพื่อที่จะทวงคืนชื่อเสียงลำไยแห่งภาคเหนือหรือจังหวัดลำพูนเนี่ยฮะกลับมาเป็นที่หนึ่งของประเทศอีกให้ได้นะครับวันนี้จะให้อาจารย์นรวีนะครับ ได้ บอกว่าเราทำขั้นตอนอะไรกับเขาไว้บ้างนะครับถึงได้ มีคุณภาพระดับนี้อันนี้เป็นชุดใบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยครับอาจารย์
อันนี้ชุดใบที่2นะครับ
แต่เราจะทำกี่ใบ
สามใบ
มีขั้นตอนกว่าจะมาถึงตรงนี้อย่างไรเดี๋ยวเราจะไปเฉลยกันในคลิป
แต่พูดถึงถ้าเราพูดถึงว่าจะตรงนี้3ใบเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาเพิ่งหายป่วย
ครับ
ปกติแล้ว2ใบก็เพียงพอถ้าสมบูรณ์ดี
ครับผม
ครับผม
ฮะเดี๋ยวตามไปดูกันนะฮะ
ครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือใบลำไยชุดที่2จากต้นที่โทรมๆเป็นใบเล็กๆแทบจะเป็นเกือบจะเป็นใบแก้วแล้ว เราดูแลกันตั้งแต่โครงสร้างดินอยู่ดีๆมันโตเองไม่ได้นะครับอย่างที่สวนเราผ่านมาเยอะแยะเนี่ยที่เห็นใบเล็กๆเนี่ยแล้วก็นึกเอาว่า ทำนู่นทำนี่แล้วมันจะโตขึ้นมาได้ ความโตสมบูรณ์ของใบมาจากรากและดินที่ดีซึ่งตรงนี้เราได้ปูพื้นฐานกันมาก่อนหน้านั้นแล้วชุดใบที่2เนี่ย เติบโตได้ถึงขนาดนี้ ก็ยังไม่เป็นที่พอใจนะครับเพราะว่าเรากำลังรอใบชุดที่3มาแล้วเห็นไหมครับ ใบชุดที่3นี้เนี่ยคือใบชุดที่ จะงอกออกมาและเป็นใบพี่เลี้ยงสำหรับการทำช่อดอก ใบชุดนี้จะใหญ่โตยิ่งกว่าชุดนี้ด้วยซ้ำไป ซึ่งตรงนี้ครับเป็นการปูพื้นฐานไว้สำหรับปีต่อๆไปอีกว่าลำไยที่มีคุณภาพอยู่แบบนี้และอีกหน่อยเราจะทำใบแค่สองใบก็สามารถที่จะทำดอกได้ ทีนี้ในส่วนที่เรากำลังจะบอกว่าเราจะทำอย่างนี้เนี่ยโตอย่างนี้จะโตได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกัน ในการฟื้นฟูต้นลำไยนะครับประเด็นที่หนึ่งเลยที่เราต้องเริ่มต้นดำเนินการก็คือการ ตัด แต่งกิ่ง หลังที่เราจัดตัดแต่งเสร็จเรียบร้อยปั๊บ ใบท่านไม่ต้องโกยไปเผาทิ้งที่ไหนนะครับ เก็บไว้ที่โคนต้น เพื่อให้เขาปรับตัวเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ช่วยในการฟื้นฟูและ คืนความสมบูรณ์ให้กับ พื้นดินของเราครับพอเราตัดแต่ง กิ่งแต่งใบแล้วนะครับล้างดินเสร็จเรียบร้อยปั๊บเราก็จะขึ้นไปดูเนี่ย ในระหว่างนั้นเนี่ยเราจะใส่ปุ๋ยที่มีค่า ไนโตรเจนสูงๆเช่นพวก 2577 กับ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ใส่ไปเนี่ยครับเป็นวงแหวนรอบๆโคนต้น หลังจากเราทำอย่างนั้นเสร็จปั๊บเนี่ยหลังจากที่ได้การล้างดินได้รับปุ๋ยเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเริ่มแตกใบใหม่ขึ้นมา แตกใบใหม่ขึ้นมาเราจะช่วยเขาด้วยธาตุอาหาร นะครับซึ่ง มีความละเอียดอ่อนที่จะเข้าไปช่วยในการเจริญเติบโตของใบ นั่นคือครั้งที่หนึ่งเราก็จะเริ่มเนี่ยครับจะเห็นว่าใบก็จะเริ่ม ทำหน้าที่ของเขาละ พอดูแลต่อไปเสร็จเรียบร้อยในระยะหนึ่งลำไยจะ เปลี่ยนใบนะครับ เพิ่มเติมจากชุดที่1ไปเป็นที่2เนี่ย ใช้เวลาประมาณไม่เกิน60วัน ขณะนี้นี่เป็นลำไยที่เราเห็นอยู่นี่สภาพใบคือเป็นใบชุดที่2ถ้าจากฟื้นฟูมาจนถึงขณะนี้ได้ก็คือการเตรียมพร้อมที่จะทำการรัดสารในใบชุดที่3นะครับ แต่ขณะนี้เราจะเห็นไหมครับว่า เขาจะแตกเต็มไปหมดเลย รวมทั้งในทรงพุ่มก็จะเห็นมีใบเยอะแยะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเราจะมีการเตรียมทำใบชุดที่3และมีการสะสมอาหารเราต้องมีการตัดแต่งกิ่งต้นที่ตัดแต่งกิ่งจนมีความสมบูรณ์เพียงพอที่พร้อมจะทำการรัดสารนั้น มีลักษณะอย่างไร เห็นไหมครับใบชุดที่2ก็ไม่ได้ขี้เหร่แล้วครับสวยงามแต่เราจำเป็นต้องแต่ง การแต่งนี่แต่งเพื่อให้มีแสง ลอดส่องเข้ามาในต้นนะครับ ป้องกันทั้งแมลง ไม่เป็นที่อยู่อาศัยของแมลงเชื้อรานะครับราดำซึ่งจะมาเกาะอยู่ตามใบพวกนี้ เราแต่งลักษณะนี้เพื่อเตรียม ให้ใบชุดที่3เริ่มแตกใบขิงแล้วเราก็จะฟื้นฟูดึงใบขิงให้โตเข้ามา ยิ่งกว่าใบ2อีกครับ ต้นที่อยู่ข้างหลังผมนี่คือต้นที่ เตรียมทำการตัดแต่งไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับขณะนี้นะครับสถานการณ์ลำไย ในตลาดโลกกำลังเอื้ออำนวย ฉะนั้น พี่น้องเกษตรกรซึ่งอยู่ในพื้นที่นี้ซึ่งมีการปลูกลำไยอยู่จำนวนมาก เหมือนกับ ท่านอาจารย์บอกว่าถึงเวลาแล้วนะครับที่ลำพูนจะทวงความเป็นหนึ่งในการทำลำไยท่านยิ่งคิดช้า เตรียมตัวลงมือทำช้าท่านจะเสียโอกาสตรงนี้ไป สถานการณ์ลำไยตอนนี้ จะเป็นลักษณะแบบอย่างนี้ไปอีกหลายปีเพราะมีคนที่โค่นทิ้งเลิกทำ ปล่อยทิ้งจนโทรมกว่าจะฟื้นกลับมา จะใช้เวลาอีกพอสมควร เมื่อกี้เราทราบถึงกระบวนการในการทำขั้นตอนขั้นที่2แล้วนะครับ ต้นลำไยจะตอบสนองด้วยการ แตกใบอ่อน พวกเราจะเรียกกันว่าใบขิงนะครับ ลักษณะใบขนาดอย่างนี้นะครับเราจะดูแลเขาด้วยไข่มอง ด้วยธาตุสารอาหารอย่างที่เมื่อกี้ได้ทราบในขั้นตอนที่2เนี่ย สัก2ครั้ง 2 ครั้งทุก5วันหรือ7วัน หลังจากนั้นนะครับใบตัวนี้เนี่ย จะเริ่มขยายขึ้นเรื่อยๆจะเป็นใบพี่เลี้ยงสำหรับการที่จะทำช่อดอก ในชุดต่อไป ถ้าเผื่อว่าดูในภาพจะเห็นนะครับ ใบขิงนี้จะมี ทายาทของเขา คือหางปลาหางปลาชุดที่เห็นอยู่นี่แหละครับที่จะเป็น ลูกลำไยให้ท่านเก็บเกี่ยว เพราะฉะนั้นพอเวลาใบขิงเริ่มออกมาแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่ควรทำนะครับอันนี้เป็นข้อแนะนำตามแนวทางแทนคุณแผ่นดินไทยเพราะว่าเราใส่ใจกับเรื่องพวกนี้มาพอสมควรแล้ว ใบชุดนี้จะมีความพร้อม ที่จะทำสาร ในระยะเวลา 40-45 วันเพราะฉะนั้นท่านจะต้องเอาเวลาที่มีประโยชน์ที่สุดก็คือพอใบขิงแตกแล้วขนาดนี้เนี่ย นี่ อายุประมาณ7วันนะครับ ท่านเอาไข่มองช่วยเพื่อให้ใบขิงนี้ขยายใหญ่ พร้อมที่จะเป็นโรงครัวให้กับ หางปลาชุดที่จะสร้างลูก พอหลังจากนั้นเราจะเริ่มสะสมอาหาร การสะสมอาหารเราก็จะใช้ปุ๋ย เปลี่ยนจากสูตร 2577 เป็น 8 24 24 สะสมอาหารไว้นะครับ พอหลังจากที่เราใช้ไข่มองช่วยเขาแล้วเนี่ย 1-2 รอบ เราก็จะเริ่มขึ้นด้วยเสบียงซึ่งเป็นธาตุอาหารธาตุคาร์โบไฮเดรตขึ้นไปที่ใบเนี่ย 3-4 ครั้ง ทำความเข้าใจนะครับ สมมุติว่าเราจะขึ้น เสบียง ในใบชุดนี้ ถ้า4ครั้ง ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ หลายๆท่านจะตอบในใจเลยว่า4ครั้งก็28วันสิไม่ใช่นะครับ4ครั้งนี่ใช้เวลา21วัน เราจะเริ่มเห็นแล้วว่า ใช้เวลารวมทั้งหมดเท่าไหร่ครับ21บวก14ก็เป็น35วัน35วันที่เราสะสมมาเสร็จเรียบร้อย เข้ากระบวนการเลยครับ งดน้ำ ในระหว่างที่งดน้ำก็ไปเตรียมทำสาร นะครับเตรียมทำสารเพื่อที่จะบังคับให้เขา แตกเป็นไข่ปลาในช่วงเวลา 40-45 วันทำไมผมถึงเพ่งเล็งกับเรื่อง 40-45 วัน ภาษาที่พวกเราใช้กันอยู่เป็นประจำคือเพสลาด เพสลาดบ้านนู้นกับเพสลาดบ้านนี้ก็ไม่แน่นอน แต่พืชเนี่ยครับเขามีอายุการทำงานของเขาที่ค่อนข้างที่จะชัดเจน และเป็นไปตาม ผล แล้วก็ตอบสนองตามผลที่เราได้ดูแลเขาไว้ ในช่วง 40-45 ก็ไปดูดวงครับชอบวันไหนข้างขึ้นข้างแรมอะไร ก็เตรียมทำสารแล้วก็ ดำเนินการราดสารตามกระบวนการซึ่งใครชอบแบบไหน เราก็จะมีข้อติติงนะครับ ติติงและแนะนำ บางท่าน เตรียมมาทุกอย่างจนสมบูรณ์เสร็จเรียบร้อย ราดสารผิดวิธี ยอดหางปลาเนี่ยครับ ดำกล้านเลยกุด หมดอนาคต ที่ถามว่าทำยังไงถึงจะเดินทางสายกลางให้เขาดำเนินให้เขาออก ช่อไข่ปลาได้ ตอนต่อไปครับผม ถ้าบางทีบางท่านมันเลยเวลาแล้วที่จะจดไว้ว่าใบชุดนั้นอายุเท่ากี่วัน อาการของใบจะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นไข่ปลาไอ้ตัวหางปลาของเขาเนี่ยเริ่มมีความพร้อม ทำไมถึง บังคับไปที่ 40-45 วัน ถ้าเกิน 45 วัน เรากลับไป ทฤษฎีบทต้นๆของเราคือใบลำไยเนี่ยนะครับ ตั้งแต่แตกใบขิงออกมาจนถึงเข้าแก่ใช้เวลาไม่เกิน 60 วัน ขึ้นอยู่สภาพสวนแต่ละสวน ถ้าเราลาดไปหลังจากนั้น เนื้อเยื่อตรงนี้ครับซึ่งเราก็ได้พูดคุยกันไปแต่แรกแล้วที่จริงแล้วเนื้อเยื่อเจริญตรงนี้เนี่ยคือเนื้อเยื่อเดียวกันที่จะเป็นใบหรือจะเป็นดอก ถ้าเลยอายุของเขา ถึงให้สารไปก็จะออกมาเป็นใบเพราะ ศูนย์บัญชาการในต้นเนี่ยเขาบอกแล้วว่า เตรียมตัวแตกเป็นใบในหางปลาอันเดิมเนี่ยครับ เมื่อกี้ผมเรียนไปแล้วนะครับว่าเรา ตอนเป็นใบขิงเราใช้ไข่มองช่วย2ครั้ง ใช้เสบียงพลัดช่วย4ครั้ง งดน้ำ5วันแล้วใช้สารบังคับ การทำสารตามสไตล์แทนคุณแผ่นดินไทยของเรา เป้าหมายคือ1ประหยัด นะครับ ประหยัดคำว่าประหยัดของผมหมายความว่ายังไง ซื้อสารมาผสมทำเองส่วนวิธีการผสม วิธีการทำ เราก็จะเผยแพร่ให้กับเพื่อนสมาชิกได้ทราบอย่างที่เราไปซื้อกันมาเนี่ยกระติกละ800 1,000 1,200 1,500ผมเคยเจอถึงกระติกละ 4,000 บาท การทำสารตามแนวทางแทนคุณแผ่นดินไทย ทำเพื่อขึ้นใบ ทำเพื่อลงดินเนี่ย ตก ถ้าเป็นกระติกเหมือนเขาเนี่ยจะตกกระติกประมาณ250ถึง280แล้วแต่ วัตถุดิบที่หาได้ในแต่ละพื้นที่การราดสารตามแนวทางแทนคุณแผ่นดินไทยเป็นการราด ในสายกลาง บางท่านคิดว่าการราดสารทำให้ใบเหลือง ใบร่วง จะยิ่งดก อันนั้นสุดแท้แต่ว่าความเชื่อของท่านจะว่ายังไงแต่ไม่ใช่แต่ตามแนวทางแทนคุณแผ่นดินไทย ของเราเมื่อราดสารเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ใบลำไยจะตอบสนองคือ ตีเกลียว นะครับตีเกลียวเพราะเกิดการคายน้ำอย่างรวดเร็ว เขาจะเริ่มตีเกลียว พอทำสารครั้งสุดท้ายเสร็จเริ่มให้น้ำ นะครับเริ่มให้น้ำ และเราก็ดำเนินการบำรุง ผมก็จะไม่ใช้คำว่าเปิดตาดอก นะครับบำรุงเติม เติมเสบียงพลัสเติมคาร์โบไฮเดรตเข้าไปช่วยเขาอีกครั้งสองครั้งท่านจะเห็น ไข่ปลา ปรากฏขึ้น ตั้งแต่วันที่ 25 เป็นต้นไปไม่เกิน 35 วัน
เอาละครับท่านผู้ชมครับที่ผ่านมานะครับเป็นขั้นตอนที่จำเป็นและสำคัญอย่างยิ่งยวดในการสตาร์ทอัพนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรมือใหม่นะครับหรือวัยเกษียณก็ดีหรือจะเป็นพี่น้องที่ทำลำไยมาหลายสิบปีก็ดีนะครับ เราลองมาตรวจสอบกันดูว่า พื้นฐานขั้นตอนง่ายๆ3ขั้นตอนที่ทางเราให้ไปนั้นนะครับ จำเป็นที่จะต้องมาตามทิศทางนี้นะครับมันไม่มีทางอื่นที่จะดีไปกว่านี้ที่สามารถสร้างคุณภาพให้เกิดขึ้นกับลำไยได้มากกว่านี้ และที่สำคัญ3ขั้นตอนที่ให้เราทำ นะครับ1 2 3อย่างไรเนี่ยเราค่อนข้างชัดเจนนะครับหวังว่า3ขั้นตอนแรกในการฝึกใหม่เริ่มใหม่นะครับ คงไม่ยากเกินกว่าที่ท่านผู้ชมจะทำได้นะครับ และระหว่างนั้นเนี่ยนะครับเมื่อสะสมธาตุอาหารไปแล้วนะอาจารย์นะ
ครับ
แล้วเข้าสู่ช่วงอายุวัยของชุดใบที่3ได้ 40 ถึง 45 วันเนี่ยถึงเวลาที่เราจะทำการราดสารแล้วนะครับ เอาง่ายๆก่อนหน้านั้นใครราดสารแล้วยอดใบพังตาดอกตาใบพังเนี่ยนะครับ
เหลืองร่วง
ร่วงด้วยนะครับบางคนใส่มากเลยเพราะมีความเชื่อว่าใส่เยอะๆมันถึงจะออกดอก
ร่วง ครับ
แต่หารู้ไหมว่านั่นคือการ
<coughs>
ทำให้ต้นมันตายยืนตายนะครับ
ใช่
เห็นไหมครับว่ามันจะเป็นทางเลี้ยวหักศอกระหว่างท่านผู้ชมเนี่ยจะไปทางหนี้สินหรือจะไปทางทรัพย์สิน ฉะนั้นท่านผู้ชมควรจะให้ความระมัดระวังวิจารณญาณนะครับอย่างยิ่งยวดเมื่อท่านดูแลมาอย่างดีแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับเรากำลังเห็นเงินอยู่มาล่อ
ครับ
นะครับกลับกลายทำให้ต้นใบเหลืองร่วงแล้วก็ยืนตายซะงั้นอันนี้ไม่สมควรทำนะครับท่านผู้ชมครับส่วนสารมันจะซื้อหามาได้ยังไงราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับตามท้องตลาดมีเยอะที่มีคุณภาพก็มีเยอะ
ครับ
และไม่มีคุณภาพก็
มีเยอะ
มีเยอะเหมือนกันนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับเพื่อเป็นการเซฟตัวเอง ใช้ผลิตภัณฑ์ใช้สารนะครับ ที่คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์อันนี้ถ้าหากว่าท่านไหน อยากจะทราบในรายละเอียดทำไงฮะโทรมาได้ไหมฮะ
ได้ครับยินดี
อาจารย์หวงไหม
ไม่ห่วงครับ
ไม่หวงนะครับแทนคุณแผ่นดินไทยไม่มีหวงไม่มีกั๊กครับ อยากจะฝาก ผลงาน อันเลื่องลือเนี่ยนะครับไว้บนแผ่นดินไทยก่อนตายไปนะครับทุกคนเกิดมาแล้วต้องตายเนาะอาจารย์เนาะ
<laughs> ครับ
<laughs> ชัดเจนนะครับ
แต่ก่อนตายเราต้องช่วยพี่น้องลำพูน ท
กู้ชื่อเสียง
วงคืนมา
ก่อนหน้านั้นเขาคือเบอร์หนึ่งของประเทศไทย
ครับผม
ของโลกเลยก็ว่าได้อาจารย์
ใช่
นะครับกู้กลับคืนมา นะ <coughs> ครับแต่เท่าที่เห็นนี่ก็คงจะต้องปรับในเรื่องของแนวความเชื่อทัศนคติกัน ค่อนข้างเยอะทีเดียวกว่าเราจะ ทำมาได้อุดมสมบูรณ์อย่างนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
นี่เข้าปีที่
ครับ
3นะครับเราก็ได้มาขนาดนี้ซึ่งก่อนหน้านั้นก็ใบเล็กเหลือง ใบบิดใบม้วนแล้วก็ข้อสั้นกระจุก
ลำต้นนี่ดำ
ดำ
มาเปลือกล่อนหมดเลย
เปลือกแตกเปลือกเบิร์นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมถึงขนาดนั้นยังจะต้องไปสะสมเปิดตาดอกอยู่อย่างนั้นแหละนะครับแล้วมันจะเลี้ยงลูกมันได้ยังไงถ้าใบเล็กกระจุกอยู่อย่างนั้นนะครับ
ครับ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับท่านผู้ชมครับว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนมือใหม่หรือคนที่กำลังจะตามหาช่องทางแห่งความสำเร็จนะครับความสำเร็จนี้มันตามหากันได้สิ่งที่มันจะไม่ได้คือท่าน ไม่ยอมออกจากแนวความเชื่อเก่า และทำมากี่ปีก็ไม่ประสบผลสำเร็จทำมากี่ปีก็ไม่ประสบผลสำเร็จแต่ถึงฤดูกาลที่จะต้องทำก็ยังทำทุกอย่างเหมือนเดิมอันนี้แนะนำว่าทำไงอาจารย์ออกมาซะ
ใช่
เพราะมันไม่เป็นผลดีสำหรับท่านเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านได้ลงทุนไปนั้น
ครับ
บางทีบางคนกู้หนี้ยืมสินมา
อ่า
ผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นครับท่านผู้ชมครับนะด้วยเหตุนี้เราพยายามที่จะเป็น พี่เลี้ยง เพื่อช่วยพี่น้องให้กลับมาสู่สถานการณ์ที่ว่า ฝากฝังอาชีพไว้กับการเป็นชาวสวน
ครับ
และให้สวนมันเลี้ยงท่านได้เหมือนกันครับ
ใช่ สวนนี้นะครับที่เรายืนอยู่นี่เนี่ย
ครับ ครับ
ก่อนหน้านี้ขายได้โลละ10 บาทปีแล้ว45
ปีที่แล้วนะครับเก็บไปแล้วอันนี้ไม่ได้โม้นะครับท่านผู้ชมครับ ลงมาให้45 บาทซึ่งเป็นปรากฏการณ์
ครับ
ที่กระชอนในละแวกแถวนี้มากทีเดียวนะครับว่าได้ราคาสูง
ครับ
อย่างนั้นได้ยังไง
ครับ
นะครับแต่ลงเขาต้องการ ลำไยที่มีคุณภาพได้ไซส์ได้เบอร์ ถ้าท่านผู้ชมทำได้ไม่ต้องเราก็จะไม่ต้องไปต่อว่ากันนะครับว่าเอ๊ะลงทำไมให้ราคาต่ำนะครับ
ใช่
3 บาท5 บาท8 บาท <coughs> อันนี้ปัญหานี้ไม่ต้องไปถกไปเถียงกันเลย
คือไม่ต้องกังวลนะครับว่าลำไยเนี่ยมันจะดับมืด ท่านทราบไหมครับว่าลำไย ที่เป็นเบอร์ทอง ไปจัดแพ็กกิ้ง1 กิโล ห่อพลาสติกขึ้นห้างอยู่ที่เมืองจีนเนี่ยกล่องนึงเนี่ยตกประมาณ145 บาท เพราะฉะนั้นลงเขาไม่ได้แคร์หรอกครับขอให้มีของที่มีคุณภาพส่งไปให้เขา ถ้าเรามัวแต่ทำ10 บาท15 บาทกันอยู่มันขึ้นห้างขึ้นไม่ได้ คนมีเงินน่ะ เขาก็สรรหาแต่ของดีๆทาน หาของสวยๆรสชาติดีๆมีคุณภาพ นั่นแหละครับคือที่มาที่เรามาที่นี่
ตามหาความสำเร็จให้เจอนะครับขอให้รังเกียจ หนี้สินนะครับการเป็นหนี้เป็นสินแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมนะไปเอาใบที่ใบทางจากธกส.ออกมาเถอะครับนะครับลูกเต้าก็จะได้อุ่นใจนะครับท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมครับ ชื่นชอบ ก็ช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อติดตามของพวกเราต่อไปพวกเราก็จะมีกำลังใจในการที่จะนำเสนอคลิปนะที่มีเนื้อหาสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านไหน ที่ฟังแล้วยังคลุมเครือยังไม่เข้าใจขั้นตอนที่1มันเป็นยังไงกันแน่2เป็นยังไงกันแน่3เป็นยังไงกันแน่ โทรหาเราครับท่านผู้ชมครับหรือไม่ก็ เม้นมาก็ได้นะครับหรือไลน์มาก็ได้ตามเบอร์โทรตามชื่อ นะครับที่พวกเราขึ้นให้ตามช่องทางนี้นะครับเรายินดี เข้าไปช่วยเหลือเรายินดีให้คำแนะนำนะครับกับสำหรับพี่น้องอย่างนี้ก็เป็นพี่น้องชาวไทยด้วยกัน
เอ๊ะ อาจารย์ครับอาจารย์กำลังจะปิดคลิปแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วการดูแลดอกดูแลลูกไปถึงเก็บเกี่ยวนี่
อันนั้นเอาไว้ในคลิปต่อไปนะเอาไว้ในคลิปต่อไปเราจะมาสานต่อไป
ครับผม
นะซึ่งเป็นขั้นตอนที่4ขั้นตอนที่5ก่อน
ครับใช่
จนกว่าจะถึงลงตะกร้า
ใช่
วิธีการทำสีทำผิวลูกมันต้องทำยังไงอันนี้
ใช่
เราไม่พลาดครับเรายินดีที่จะสรรสร้างให้กับท่านผู้ชมทุกท่านเอาละนะครับคลิปนี้ก็ดำเนินรายการมาพอสมควรแล้วก็หวังว่าท่านผู้ชมนะครับไม่ได้ความรู้มากก็คงจะได้น้อยนะครับแต่ยังไงก็ออกมาจากวังวนวัฏจักรแห่งความล้มเหลวเถอะครับนะครับด้วยการเริ่มต้นใหม่
ครับผม
เปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนแนวคิดใหม่แล้วก็มาเริ่มทำใหม่ดูอีกทีถ้าเกิดว่าลองทำสัก1 ปีแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็กลับไปที่เดิมก็ได้นี่ครับไม่เสียหายอะไรวันนี้ผมกับอาจารย์นรวีก็ต้องอำลาพระจากท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ